สวัสดีจ้าทุกๆคนวันนี้มากินข้าวจ้าทุกคนจ้าวันนี้มาอยู่ข้างหลัง มาอยู่มุมระเบียงเหมือนเดิมจ้าทุกคนจ้า ข้าวสวยกับ เกาเหลาเนื้อจ้าทุกคนจ้า เกาเหลาลูกชิ้นเนื้อนะคะ ทุกคนจ้าไม่มีเนื้อนะคะ มีแต่ลูกชิ้นเนื้อค่ะ ทุกคน มาจ้าทุกคนมากินด้วยกันด้วยจ้าเด้อ มานะคะ ทุกคนจ้า เกาเหลาเนื้อเกาเหลาเนื้อ มาแบบเต็มจอนะคะ วันนี้ ขยับนิดนึงนะคะ ทุกคน นั่งกินแบบนี้นะนะคะ ทุกคนจ๋าสบายๆนะคะ เพราะว่าเก้าอี้เก้าอี้ต่ำ อันนี้เป็นผักอ่า ผักขมฝรั่งจ้ะพี่น้องจ๋า มานะจ๊ะทุกคนมากินด้วยกันนะคะ มุมนี้อาจจะมืดสักหน่อยนะคะ ทุกคนจ๋าพอดี นี่ย้ายโต๊ะ ที่จริงมันต้องขยับไปข้างหลัง ทีนี้นี่มันย้ายมาตรงนี้ เอาติดกำแพง กินข้าวเย็นค่ะทุกคนจ้ะ ข้าวแลง ไม่มีไอ้นั่นใส่ ไม่ได้ซื้อมาจ้ะทุกคน ไม่ไปร้านเอเชียเลย ถั่วงอก ชิ้นเนื้อจ้ะ โต๊ะสะเทือนหน่อยนะคะทุกคนจ้ะเป็นโต๊ะ แบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ มาแล้วพี่น้อง ส่วนน้ำมันห้อน แซ่บจ้ะทุกคนจ้ะ ไม่มีเนื้อใส่ ไม่ได้ไปตลาดเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่หมูแดง ก็เลยไม่ใส่วันนั้นก็กินไปแล้วก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนะ นี่ก็เลยไม่ใส่นะคะทุกคนจ้ะ ชมบรรยากาศเหมือนเดิมเย็นๆจ้ะ ไม่ใช่ว่าเย็นแบบ หนาวนะคะ ทุกคนจ๋าแบบอากาศดีหน่อยจ้ะทุกคนจ๋า ช่วงเย็นๆเนี่ยอากาศจะดีหน่อยแต่ช่วงบ่ายๆร้อนมากเลยค่ะ เอาผักขมฝรั่งใส่ก็อร่อยนะคะทุกคนจ้ะ อืมแมงวัน แมงวันใหญ่มากเลย อืมแมงวันตัวเดิมมันนั้นน่ะเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว ลูกชิ้นแพ็คหนึ่งที่ใส่หมดเลย มีกี่ลูกเนี่ย หกเจ็ดลูกแปดลูก ใส่หมดเลยค่ะทุกคน อร่อย หิวข้าว ข้าวเย็นห้าโมงแล้วค่ะทุกคนจ้ะ ช่วงนี้หน้าตาอาจจะมองๆหน่อยนะคะทุกคนจ้ะมีเรื่องให้ คิดแบบ กลุ้มใจหน่อยนึงค่ะทุกคนจ้ะ ชีวิตคนเราอะนะมีขึ้นมีลงค่ะทุกคนเนาะ ก็เข้าใจอยู่แต่พูดถึงว่าช่วงนี้จะน้อยหงอยหน่อยนะคะทุกคนจ้ะ มีภารงภาระจะต้องรับผิดชอบ ข้าวชอบติดฟันเนาะ ชอบติดกับพุงแก้ม <laughs> อายุเยอะแล้วเริ่มเป็น ไปทั่วละแต่ก่อนกินไม่ค่อยติดนะคะ ทุกคนจ้ะ มีภารงภาระ เยอะค่ะทุกคนจ้ะเลย หงอยๆสักหน่อย ต้องรับผิดชอบทางบ้านด้วยอะไรด้วยค่ะทุกคนจ้ะ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะมาก แล้วก็ เหนื่อย แต่ก็ สู้ๆค่ะทุกคนจ้ะ เนาะ ชีวิตคนเราเกิดมาก็ต้องสู้นะ ท้อได้แต่อย่าถอย ช่วงมันกังวลก็กังวลนะคะทุกคนจ๋าเนาะ ว่า มีหลายเรื่องให้คิดนะคะทุกคน นี่จะกินเป็นลูกลูกใหญ่มาก กินไปด้วยฟังเสียงรถไปด้วยนะคะทุกคนจ้ะ แมลงวัน อย่างนี้นะคะทุกคน ถ้ามากินข้างนอกระเบียงอะแมลงวัน ดีนะมีตัวเดียวตัวใหญ่ด้วย อืมๆเถื่อนโต๊ะ ตรงนี้มองไม่เห็น อื้อหือ <laughs> แมลงวัน แมลงวันหัวเขียวนะคะทุกคนจ้ะตัวใหญ่มาก อยากเข้าจาน ค่อยเด้อเนี่ย อิ่มแล้วจ้าทุกคนจ้า ข้าวเหลือนิดนึง ไปแล้วนะจ้าทุกคนกินไม่หมด ลูกชิ้นเยอะเหลือเกิน ไปแล้วนะจ้าทุกคนจ๋าขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันจ้าสวัสดีค่ะ